ชุดเลยเลย ปกติแถวสุดเขาเลยเลยเจ็ดผลเลย
สวัสดีครับ อยู่กับผม TOONKONPA นะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆเข้าป่าเอาชีวิตรอดนะครับผมเราจะไปหาหนูป่านะครับ โดยเราจะมีอุปกรณ์นะครับ ก็คือด้วงไม้ไผ่นะครับ เอามาทั้งหมดนะครับผม สามสิบ อันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปใส่ทีละจุดทีละจุดนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบกันก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับเพื่อน ไม้อันนี้นะครับ อันนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้แล้วก็ดึงเชือกนะครับผม มัดกับปลายไม้ไผ่นะนี้นะครับผม นี่นะครับเพื่อนก็เสร็จแล้วนะครับหนึ่งอันนะครับผม เดี๋ยวเราทำให้หมดแล้วก็ขึ้นไปใส่กันเลยนะครับผม เราจะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ผมประกอบ เสร็จหมดทุกชิ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปใส่ จุดแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอาหารที่ผมเอามาด้วยนะครับ ก็คือข้าวผสมกับขมิ้นนะครับผม ตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ผสมก็จะกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับผม ตามผมมานะครับ นี่นะครับเพื่อนเราจะแช่ด้วยน้ำแบบนี้นะครับ เพื่อให้อาหารที่เราใส่เข้าไปนะครับ จะได้แน่นแน่นอยู่ภายใน ด้วงไม้ของเรานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ จุดนู้นนะครับเป็นจุดแรกนะครับผม
นี่ อะไรคุยคุย
ครับเพื่อนตอนนี้นะครับผมใส่ ด้วงของเรานะครับ หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือครึ่งนะครับผม ของด้วงไม้ที่เราเอามาในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปใส่จุดนี้นะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ผมใส่เสร็จหมดทุกจุดแล้วนะครับผมกับดักที่เอามาผมใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือที่พรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกับผมเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปทำที่พักนะครับผมด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับผม
我底下是说的是的。
ครับเพื่อนตอนนี้ผมกำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่เนื้อลงไปเลยนะครับ นี่เพื่อนจากนั้นเราก็เอามา คลุกให้เข้ากันนะครับผม นี่ดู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  ไส้นะครับ ไส้หนูนะครับผม โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แบบนี้สักพักนะครับผมรอให้เนื้อของเราสุกนิดหนึ่งนะครับผม
嗯，就是。
โอ้โหเพื่อนๆน่ากินมากเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆน้ำ อืมอร่อยมากเลยครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกินข้าวกันแล้วนะครับผมตอนนี้คือหิวมากมากเลยนะครับ ครับเพื่อนตอนนี้นะครับทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือกับข้าวที่ผมแกงในวันนี้นะครับอันนี้ก็มีปลากระป๋องนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือข้าวนะครับเพื่อนๆที่หุงเสร็จเมื่อกี้นะครับ มามาเพื่อนๆเรามากินข้าวกันนะครับ อันนี้ข้าวไหม้นิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะอร่อยครับเพื่อน อืมกรอบๆซุปด้วยน้ำกระรอก ปัดโทอร่อยชิบหายเพื่อน นี่ก็คือน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ อือ อร่อยมากๆเลยเพื่อน โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับตอนเราไปดูกับดักด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะกินข้าวกับช่างกล้องก่อนนะครับผม ครับเพื่อน สวัสดี ยามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่สองของเรานะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้นัดกับเพื่อนๆนะครับคือเราจะไปดูด้วงไม้ที่เราใส่เมื่อวันนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักสิบโมงได้นะครับผม โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมก็จะเก็บข้าวของนะครับแล้วก็จะขึ้นไปดูกับดักที่เราใส่เมื่อวันกันนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมมาถึงจุดที่เราไปใส่กับดักเมื่อวันนะครับผมก็คือ ลำห้วยห้วยนี้นะครับผมนี่ครับจะอยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะครับผมไปดูกันครับจุดแรกว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมตามผมมาครับ โอ้เพื่อนๆกับดักอันแรกของเรานะครับได้หนูตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับเพื่อน หนูนะครับหนูป่านะครับนี่อันแรกก็ได้แล้วนะครับผม เป็น ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับอันแรกก็ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่สองต่อครับ ตอนนี้นะเพื่อนใกล้ถึงอันที่สามแล้วนะครับผม นี่นะครับผมได้ ทำ ที่หมายนะครับ
เครื่องหมาย
เครื่องหมายนะครับ เพื่อเราจะไม่ลืมกับดักนะครับผม โอ้เพื่อนได้อีกตัวนึงครับ นี่เพื่อน หนูนะครับผมยืดคอนะครับ โอ้ได้สองตัวแล้วเพื่อนๆตัวใหญ่นะครับผม โอเค อันที่สี่ไม่ได้นะครับเพื่อน โอเคครับผม ไปกันต่อครับ
เป็นโปรเ
ไม่ไม่ใช่ใช่แล้ว ได้สองตัวนะครับเพื่อน ผมขึ้นไปใส่ในลำห้วยเล็กๆนี้นะครับสาม อันนะครับผมได้มาสองตัวนะครับคุ้มครับเพื่อน อันนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนน่าเสียดายนะครับ ที่ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ น่าจะสองจุดนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูอันที่เหลือนะครับผม ครับเพื่อนวันนี้นะครับผมพาเพื่อนมาดูกับดักผมพาเพื่อนไปดูกับดักครบทุกจุดแล้วนะครับได้หนูมาทั้งหมดสิบกว่าตัวนะครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนอืมตัวใหญ่นะครับเป็นหนูป่า ใน พม่านะครับผม โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะเอาหนูวันนี้นะครับไปเผาขนนะครับแล้วก็ไปย่างกินนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบใจคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TOONKONPA ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ